สนับสนุนรายการโดยธนาคารกรุงเทพ
สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Health Me Please ค่ะ รายการที่จะทำให้คุณรู้ว่าการหาหมอไม่ใช่เรื่องน่ากลัวอย่างที่คุณคิดนะคะ คุณคะ ได้ยินไหมคะ ใครมาทำเสียงอะไรป๊อกๆแป๊กๆแถวเนี้ย นั่นไง คนตอบ หนูคะ มาทำอะไรคะหนู เฮ้ย มาร์กี้
อ้าว
มาทำอะไรที่เนี่ย
สวัสดีค่ะพี่แม่
สวัสดีค่ะ
ก็มานั่งตอบคำถามแฟนเพจอยู่นะคะ
อ๋อ
ตอบมาเกือบ3 ชั่วโมงแล้วยังไม่เสร็จเลย
ฮะ อุ้ยไม่นานเนี้ย โอ้ย
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
นี่
อะไร
ทำไมพี่แม่มีฝาแฝดมาด้วยเนี่ย
อย่าพูดนะนี่ในโรงพยาบาลด้วย
เฮ้ย โอ๊
เฮ้ย
ยปวดตา
ปวดจนน้ำตาไหลเลยอ่ะ เฮ้ย มาร์กี้ ไหวปะเนี่ย เฮ้ยตายแล้ว เฮ้ย ไปหาหมอกัน หยุดตอบหยุดตอบไป โอ้ยมองเห็นไหมเนี่ยโอ้
ปวดตา
ยคุณหมอคะสวัสดีค่ะ คือมาร์กี้อะค่ะเขานั่งเล่น computer ใช่ไหมคะเขาเล่นมา3 ชั่วโมงแล้วค่ะ แต่พวกเขาก็บอกว่าแสบตาแสบตาปวดตาน้ำตาก็ไหลออกมาค่ะ
เท่าที่ฟังดูนี่คิดว่าความผิดปกติน่าจะเกิดจากการใช้ computer เป็นเวลานานๆนะคะเอ๊ะปกติคุณมาร์กี้นี่ใช้
ค่ะ
computer ติดต่อกันหลายชั่วโมงไหมคะวันหนึ่ง
วันหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่า2 ชั่วโมงนะคะเพราะต้องตอบคำถามแฟนเพจที่เข้ามาคุยกับเราอะ
อืม
การใช้ computer เป็นเวลานานๆติดต่อกันเนี่ยนะคะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดภาวะที่เราเรียกว่า computer vision syndrome ค่ะ
ค่ะค่ะ
หรือเรียกสั้นๆว่า CVS นะคะ
ค่ะ
คือนอกเหนือจากการใช้ computer เป็นเวลานานแล้วเนี่ยยังรวมถึงการเลือกอุปกรณ์ computer ที่ไม่เหมาะสม แล้วก็ท่าทางในการเล่นที่ไม่เหมาะสมล้วนเป็นปัจจัยส่งเสริมให้เกิดภาวะโรคนี้ได้ทั้งหมดเลยค่ะ
ค่ะ
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวหมอจะอธิบายให้คุณแม่แล้วก็คุณมาร์กี้ฟังถึง
ค่ะ
อาการเกี่ยวกับโรค แล้วก็วิธีการเลือกอุปกรณ์ computer ที่เหมาะสมดีไหมคะ
ดีค่ะดีค่ะดีค่ะ
ดีค่ะ
พรุ่งนี้กลับมาติดตามความรู้เกี่ยวกับกลุ่มอาการที่เรียกว่า Computer Vision Syndrome กันต่อได้ในรายการ Health Me Please นะครับ
สนับสนุนรายการโดยธนาคารกรุงเทพ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมพบกับรายการ Health Me Please ค่ะ รายการที่จะทำให้คุณรู้ว่าการมาหาหมอไม่ใช่เรื่องน่ากลัวอย่างที่คุณคิดค่ะ เฮ้ย มาร์กี้ ทำอะไรอ่ะหยอดตาทำไมอ่ะ เดี๋ยวก็เป็นไรหรอก
โหยไม่เป็นไรหรอกค่ะ อันนี้คุณหมอเขาแนะนำเองว่าหยอดน้ำตาเทียมได้
อ๋อ
ถูกต้องแล้วนะคะ เพราะว่าเวลาเราใช้
ค่ะ
computer เป็นเวลานานๆเนี่ยจะเกิดภาวะตาแห้งนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
งั้นการหยอดน้ำตาเทียมเนี่ยก็เป็นวิธีการแก้เบื้องต้นที่ดีที่สุดอะค่ะ
อ๋อเหรอคะเออหมอคะทีนี้หมอบอกค่ะ ครั้งที่แล้วคืออะไรอาการ CVS นะคะ คืออยากให้คุณหมออธิบายแบบละเอียดเลยค่ะว่าอาการเป็นอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ
อาการ computer vision syndrome แบ่งได้เป็นดังนี้ครับ 1. อาการปวดตาและเมื่อยล้าตา เกิดจากการใช้กล้ามเนื้อตาในท่าซ้ำๆเดิมๆเป็นเวลานานเกินไป ในขณะที่เราจ้องมอง computer สายตาจะต้องเพ่งเพื่อปรับโฟกัสของภาพให้ชัดขึ้น จึงเกิดอาการอ่อนล้าทำให้เห็นภาพมัว ภาพซ้อน และอาจมีอาการปวดศีรษะร่วมด้วยก็ได้ครับ 2. อาการตาแห้ง จะมีอาการระคายเคืองตา แสบตา ตาแดง มีน้ำตาไหล เพราะในขณะที่เราใช้ computer การกระพริบตาจะลดลงกว่าปกติถึง 5 เท่า ทำให้น้ำตาระเหยไปขณะเปิดตา ตาจึงแห้งมากขึ้น 3. อาการทางสายตาและการมองเห็น การใช้ computer เป็นเวลานานๆ อาจจะส่งผลทำให้เกิดปัญหาทางด้านสายตาที่เรียกว่า สายตาสั้นและสายตายาวได้อีกด้วยนะครับ
เอ้ยอะไรอ่ะเป็นอะไรอีกแล้วใส่แว่นทำไมเนี่ย
ก็ใส่เตรียมไว้ก่อนไงคะ เล่น computer วันหลายๆชั่วโมงเนี่ย
เออ
อนาคตหนีไม่พ้นแน่
ไม่ต้องถึงขนาดนี้ก็ได้ค่ะ เพียงแค่เรารู้จักวิธีการใช้ computer ที่เหมาะสมเนี่ยคุณมาร์กี้ก็สามารถถนอมดวงตาคู่สวยให้พ้นจากกลุ่มโรคนี้ได้แน่นอนค่ะ
พรุ่งนี้คุณหมอจะมาแนะนำเคล็ดลับสำหรับผู้ที่ใช้ computer เป็นเวลานาน ให้ห่างไกลจากอาการ computer vision syndrome อย่าลืมติดตามกันนะครับ
สนับสนุนรายการโดยธนาคารกรุงเทพ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะพบกับรายการ Health Me Please ค่ะ รายการที่จะทำให้คุณรู้ว่าการหาหมอไม่ใช่เรื่องน่ากลัวอย่างที่คุณคิดนะคะ เมื่อครั้งที่แล้วค่ะ เราก็ได้รู้ของสาเหตุเกี่ยวกับอาการ computer vision syndrome กันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
วันนี้เนี่ยหมอจะมาแนะนำแนวทางแก้ไขนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเลือก computer ที่เหมาะสม แล้วก็ท่าทางในการเล่น computer ที่เหมาะสม เพื่อลดปัญหาการเกิด computer vision syndrome ด้วยค่ะ
อืมค่ะ
การเลือกคุณภาพจอ computer ก็มีส่วนสำคัญนะครับ ควรเลือกจอที่มีความละเอียดสูง จะทำให้ภาพคมชัด ลดการเพ่ง และมีอัตราการกระพริบของจอภาพในอัตราที่เหมาะสม คือ 70 เฮิรตซ์หรือมากกว่า โดยเราสามารถปรับค่าหน้าจอนี้ได้ด้วยการเข้าไปที่ Start Control Panel Display Change Display Setting Advanced Setting Monitor อีกทั้งจอแบนหรือแบบ LCD จะมีการบิดเบือนของภาพและการสะท้อนของแสงจากจอภาพน้อยกว่าแบบโค้ง ทำให้สบายตามากกว่าด้วยล่ะครับ
แล้วการทำงานอย่างพวกเราเนี่ยต้องนั่งหน้า computer เป็นเวลานานๆไม่ใช่แค่ปวดตาอย่างเดียวนะคะ
อืมอืมอืม
บางทีอะปวดคอปวดตัวไปหมดเลยล่ะค่ะ
วิธีการแก้ก็คือเมื่อเรานั่งเล่นคอมมานานๆเนี่ยนะคะ เราก็ควรจะ
ค่ะ
ลดการเพ่งด้วยการที่เราจะมองไปไกลๆนะคะ เพื่อเป็นการคลายกล้ามเนื้อ แล้วก็อย่างน้อยเนี่ยใน1ชั่วโมงควรจะทำแบบนี้2ครั้ง นอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็ควรที่จะมีการลุกยืนเพื่อปรับเปลี่ยนอิริยาบถนะเพื่อลดอาการปวดเมื่อยพักผ่อนร่างกายด้วยนะคะ
เดินบ้างโอ้ยมาร์กี้
โอ้
ไม่ทำไมไม่ไปทางโน้นนั่งเลย
ยพี่เมย์
เออหมอคะคือพอเปลี่ยนอิริยาบถแล้วเนี่ยแบบหมอสามารถบอกถึงวิธีเวลานั่งเล่น computer ได้ไหมคะว่านั่งท่าไหนดีอะคะ
มีสิคะท่านั่งเนี่ยสำคัญมากๆเลยอะค่ะ เราก็ไม่ควรที่จะนั่งหลังงอเพราะจะทำให้เราปวดหลังมากๆเลยอะค่ะ
ค่ะ
พรุ่งนี้ใครที่อยากรู้ถึงท่านั่งที่ถูกต้องในการใช้ computer แล้วก็อย่าลืมกลับมาติดตามกันได้ใหม่กับรายการ Health Me Please นะครับ
สนับสนุนรายการโดยธนาคารกรุงเทพ
สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Health Me Please ค่ะ รายการที่จะทำให้คุณรู้ว่าการมาหาหมอไม่ใช่เรื่องน่ากลัวอย่างที่คุณคิดค่ะ และวันนี้นะคะ คุณหมอค่ะจะมาสอนพวกเรานะคะ ถึงวิธีการนั่งเล่น computer อย่างถูกวิธีค่ะ
เริ่มกันเลยดีกว่าค่ะคุณหมอคะ
การจัดตำแหน่งการนั่งให้เหมาะสมในการใช้ computer มีดังนี้ครับ 1. ไม่ควรนั่งหลังโค้งงอ เพราะเมื่อนั่งไปเป็นระยะเวลานาน จะทำให้เกิดอาการปวดคอ หลัง และไหล่ได้ครับ ควรนั่งให้ช่วงลำตัวทำมุมกับโต๊ะประมาณ 90 องศา 2. เลือกเก้าอี้ที่มีขนาดเหมาะสมกับตัวผู้ใช้ โดยนั่งชิดให้จอ computer อยู่ห่าง 20-28 นิ้ว และต่ำกว่าระดับสายตา ทำมุม 10-20 องศา หรือระดับกลางจอต่ำกว่าระดับสายตา ในท่ามองตรง 5-6 นิ้ว 3. แป้นพิมพ์ควรให้อยู่ต่ำกว่าศอก ขณะพิมพ์ให้แขนขนานกับพื้น เข่าอยู่ระดับเดียวกับเก้าอี้ และเท้าวางราบพื้น 4. ความสว่างของสิ่งแวดล้อม ให้เหมาะสมไม่น้อยหรือมากจนเกินไป เพราะที่สว่างมากๆ จะทำให้ความสามารถในการเพ่งลดลง ไม่ควรให้หน้าต่างอยู่หน้าหรือหลังจอ computer เพราะจะเกิดแสงสะท้อนได้ครับ
อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เองนะคะคุณหมอ
นั่ง
เอ้า
อย่านั่ง
หายไปไหนกันหมดอะ
อ๋อ
โอ๊ย
คุณมาร์กี้นั่งหลังตรงๆนะคะอย่านั่งหลังงอนะไม่งั้นมันจะปวดหลังนะคะ
ค่ะ
อะไรอะมาสอนกันไม่รอเขาเลยทำไมอะไม่เห็นเขาเหรอ
โห พี่แม่ไม่เอาหน่าอย่างงอนนะมา
คุณกาละแมบ้างค่ะ
อ่ะ
เขาอยากเล่นบ้างอะ
นั่งนี่เลยค่ะ เดี๋ยวคุณหมอสอนให้นะคะ
ทีนี้นะคะคุณกาละแมนั่งหลังตรงทำมุม90องศากับโต๊ะนะคะ
ค่ะ 90เดี๋ยวนะอันนี้70 80 90ค่ะ
สนุกสนานกับการเรียนรู้ท่านั่งที่ถูกวิธีกันใหญ่เลยนะครับ พรุ่งนี้กลับมาติดตามความรู้ดีๆกันได้ในรายการ Health Me Please
สนับสนุนรายการโดยธนาคารกรุงเทพ
สวัสดีค่ะพบกับรายการ Health Me Please ค่ะรายการที่จะทำให้คุณรู้ว่าการมาหาคุณหมอไม่ใช่เรื่องน่ากลัวอย่างที่คุณคิดค่ะ สบายอารมณ์เล่นคอมสบายใจเฉิบรู้วิธีการแล้วนี่ใช่ไหมล่ะ
ก็ใช่อะสิคะที่จริงเนี่ยง่ายมากๆเลยนะคะที่เราจะรักษาดวงตาของเราให้ใช้งานได้นานโดยที่ไม่มีปัญหา
เดี๋ยวก่อนจะกลับบ้านกันวันนี้เนี่ยหมอมีคำแนะนำเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะ
ค่ะ
เคยได้ยินกันไหมคะว่ามีคนเคยพูดว่าถ้าเราจ้องคอมนานๆดูทีวีนานๆจะทำให้ตาบอดได้อะค่ะ
อุ๊ยเคยค่ะแม่ค่ะเคยบอกว่าถ้าจ้องทีวีนานจ้องคอมนานตาเสียอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
คือจริงๆแล้วเนี่ยสายตาเสียได้ก็จริงนะคะแต่คงไม่ถึงขั้นตาบอดหรอกค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าเวลาที่เราเพ่ง computer เป็นเวลานานๆเนี่ยจะทำให้เกิดภาวะสายตาสั้นชั่วคราวได้นะคะแต่พอเราพักสายตามองไปไกลๆอาการเหล่านี้ก็จะหายไปแต่ถ้าเป็นแบบนี้บ่อยๆก็อาจจะมีผลในระยะยาวได้นะคะ
อ๋อค่ะ อ๋อ อ๋อเหรอคะ อืม
คุณหมอคะ
เออ
บางทีเนี่ยแม่หนูชอบปลอมตัวเป็นหนูแล้วก็เข้าไปคุยกับแฟนคลับนะคะ
ฮะ เออ
แล้วที่สำคัญนะคะคุณแม่สายตายาวด้วย
เออ อ๋อ
คุณหมอมีคำแนะนำให้กับคนที่สายตายาวยังไงบ้างอะคะ
อืม
อย่างผู้ป่วยที่อายุ 40 ปีไปแล้วเนี่ยนะคะก็มีปัญหาสายตายาวอย่างที่คุณมาร์กี้ว่าจริงๆคนกลุ่มนี้เนี่ยจะมีปัญหาเรื่องอาการจาก computer เนี่ยมากกว่าคนอายุน้อยอีกนะคะ
เออ
เราก็ควรจะเลือกแว่นที่เหมาะสมที่จะมีระยะโฟกัสที่พอดีกับ computer นะคะ
ค่ะ
อย่างเดี๋ยวนี้ก็จะมีเรื่องของ progressive lens คือมีระยะโฟกัสหลายระยะเราก็ควรจะเลือกที่เหมาะสำหรับ computer คนไข้จะได้ไม่ต้องเงยหน้าเยอะๆทำให้ปวดหลังปวดไหล่ช่วยลดอาการได้
ค่ะ อ๋อ โอ้ยดีจังเลยอ่ะมาหาหมอทีได้ทั้งคุณลูกและได้ทั้งคุณแม่ วันนี้ต้องขอบคุณคุณหมอวราการมากนะคะที่ให้ความรู้กับเราอะค่ะ
ยินดี
เฮ้ย นี่ ใครเข้ามาแฮ็กแฟนเพจแล้วเนี่ย
น่ะ นี่
เฮ้ย
ฉันว่านะ คงจะเป็นแม่เธอแน่นอนอ่ะ จะเป็นใครที่
วันจันทร์หน้าคุณผู้หญิงห้ามพลาด เพราะเราจะพาไปทำความรู้จักกับโรคมะเร็งปากมดลูก ติดตามได้ในรายการ Health Me Please.